พี่น้อง เผาะฟูครับผม สวัสดีครับพี่น้องผม มาอยู่ในช่องมินิคนหลังคันเก่าครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 21 พ.ค. นะครับ 2567 นะครับ ไปครับผม พามาเลาะป่าหาเห็ดนะครับ พิกัดจะเป็นป่าดอนบ้านปงเจริญนะครับ เป็นสนามม้านะครับ มากับแม่นะครับมื้อนี้ ไปครับผม ไปเบิ่งกันนะครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่นะครับ ครับ เก็บแล้วนะครับ เปาะเอเปะเพิ่นว่า ไปครับ ไปเบิ่งนะครับ ว่ามันออกจั่งใดนะครับ เห็ดนะครับ ไปครับผม เบิ่งครับ ครับผม เห็ดเผาะนะครับ ดอกขาวๆ นะครับ จะเป็นดอกลักษณะเนี้ยเลยนะครับ เห็ดเผาะนะครับ เป็นเห็ดเผาะหนังนะครับ เก็บแล้วนะครับ อ้อยๆ นะครับ ไปครับผม เก็บนะครับผม ไปครับ เห็ดฟูครับ เห็ดฟูมื้อนี้ มันฟูครับ ฝนตกใส่แล้วมันฟู พี่น้อง พี่ ปลา ปลา แต่ดอกเห็ดเผาะ ปลา พี่น้อง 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 ฟูพี่น้อง เหลือตาเขาครับผม ฟูครับมื้อนี้ ฟูแล้ว มีดอกเดียวขอร้อง เฮ้ย บ่เมียนจัง เห็ดอยู่ตัวนี้ ลักษณะเห็ดเผาะนะครับ มันจะออกอยู่ประมาณแนวนี้นะครับ ข้างๆ หัวหญ้านะครับ พี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว บาดนี้ เบานี่พี่น้อง ดอกหนึ่ง สองดอก บาดนี้ มีสามดอก สี่ดอกพี่น้อง ใส่เพิ่นละบ่ สี่ดอกครับ เอ้า มีห้าครับผม เบานี่ห้าดอก นี่ละบ่ ห้าดอกครับผม ห้าดอกพี่น้อง ครับผม โอ้ เบาเนี่ย จะไข่บ่ใหญ่ เดี๋ยวครับ อุ้ย ทางใดมันเพียงกูรู้อยู่บาด นะครับ อุ้ย มาบาด ที่กูรู้อยู่ไหนพี่พวกเรา ปองน้องสองปอง หน่อย ที่กูรู้อยู่ไหนพี่พวกเรา จับถือมือกันได้เว้ย อุ้ย ทางใดมันเพียงกูรู้อยู่บาด นะครับ อุ้ย มาบาด
เวลาเลยตีเรียน เดี๋ยวบ่แกงนะบ่เรียน
บ่แกงแล้วเว้ย
คือเลยโอ้ย
ดอกหลายมีแต่ดอกใหญ่ของเรา พี่น้อง ครับผม โอ้ เบาเลย แต่ไข่บ่ใหญ่ เดี๋ยวครับผม ผมสรุปผลงานนะครับ มื้อนี้ พอได้ออนะครับ จะเป็นเห็ดเผาะนะครับ ผักติ้วนะครับ ได้แกง ใส่ไปแกงใส่นะครับ สุดยอดนะครับ เป็นส้มดีนะครับ ผักติ้วนะครับ นี่จะเป็นเห็ดเผาะนะครับ เห็ดเผาะ หรือเห็ดถอบ ผม พอได้แกงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อครับ ผู้ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับผม มาตรฐานคือเก่าครับผม พอได้แกงครับ